ก้นบุติบได้แล้วแต่แน่โดยจะได้ให้ดีมานรินน้ำจุดไหนป้นในหลักกาะชากเลให้มันเรีนีมีเต่าน้ำจุดไหนพอดีเปียกเมื่แถวน่าจะมา เาว่า,าจะได้จะน่นชิล่างโตมดให้มันหลินกันผับเมียนปะโคตรนใหม่เด้ถานั่นเน้นอุ้ยเอม็เอมเอนี่ยนีเอ,อเออ้ย เพราะก่อนมันมันหลินก่อนเวลาจะเอาอันขนาดหกสบู่มันเราจะชดตัวนั่นะอะไรกันแล้วเองงมอน่ะฉันหอนกันได้รางวักนะโอ้ em em từng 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 đâu từng thích tung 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 đừng tung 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 tung

Ôi con cầu vin. Bố hiền chồng. Em ơi. Em. Dục Duyên. Con. <laughs> con con. Con con con. bất này, <laughs> <laughs> em ơi, em, em ơi, à, em, con cốt quá <laughs> phải là lũ ui phải khâu khâu vai khâu vai khâu khoa đúng không, không. khâu nấy khâu nấy, này, không này. Không phải nào, phải vậy? ด um. hmm. um. ิ้งดิงดิงดิงอติงติงติงงอบะโอ้ยนงสีแดงเอยเขาไว้เถิดเบิ้มันเหียมันเลน้ำนี่นะเอมเอ้ยโบเอมหดต้นไม้บหดต้นไม้แถวบ่ฮึไหดต้นไม้แถวบ่ลูก เลยโทษโทษเออฉีดก็เป็นแบบ